วัน นี้ก็เป็นวันปิดสนามนะครับ เดี๋ยวมีอู่กำแพงเพชรเทอร์โบ กับคลองน้ำไหลฮะคู่มันอีกคู่นึงฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นรอบ 8ครับ และขอไปตามที่คุณเสกเขาได้ชี้แจงให้ทราบ ว่าจะ มีเพย์ออฟ หาทีมที่2ขอไปครับหาทีมที่7กับ8ครับ ที่1นี่เข้ารอบอัตโนมัติที่1แต่ละสาย6สาย ก็จะเป็น8ทีมนะ มีรอบเพย์ออฟ อันดับ ที่2
นักกีฬาสัมผัสมือนะครับ ประชาสัมพันธ์อีกรอบครับวันที่5 ธันวาคมนะครับ เป็นการแข่งขันนะครับรายการใหญ่นะครับ แชมป์ 50,000 นะครับการสมัคร 4,500 รับ32 ทีมเท่านั้นนะครับ วันนั้นน่าจะเป็นการแต่งกายที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับดูตัวอย่างของครอบครัวสุขสันต์ครับเสื้อกางเกงถุงเท้าครับต้องสีเดียวกันนะครับ
สีเขียวมอสมบูรณ์
สีเขียวมอสมบูรณ์ครับถูกต้องครับแล้วก็
สำหรับของใหญ่บีครับ เตรียมบนได้เลยครับให้ครอบครัวสุขสันต์ครับชนะบ้านมอสมบูรณ์นะครับเพื่อเป็นอันดับที่2นะครับ ขอให้พ่อแม่เตรียมหัวหมูรอเลยครับ100 หัว
เริ่มนะครับครึ่งเวลาแรก นัดตกค้างแต่สสุดใจซัดกัน
เดี๋ยวพี่โกมินวันนี้กินหัวหมูนะครับ
กินอะไรนะ
หัวหมูครับ
ต้อง พูดแล้วต้องได้กินนะพูดแล้วต้องได้กิน พูดแล้วฮัลโหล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  โอ้โห ตรงนี้ เสกสรรสุดใจ ขอข้ามมาให้กับ กิตพรกันศาสตร์ กิตพร ให้กับ นเรศศรีพรหมา ติดหมายเลข1ของหรือเปล่าครับหมายเลข10นายนานนท์ สาประตูกว้างเปิดโอ้โหนี่
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เอาก่อนวิสุทธิ์เรือศรีจันทร์โอ้โห ผมภาคอีไทยก็ไม่เคยมีไม้เอกผมเพิ่งใส่ไม้เอกเมื่อกี้เนี่ย
มึงอยากเล่นดิอยากเล่นเอากันดีๆดิ
ลงยูทูบไป26คลิปเอาหรอ ลงยูทูบไป26คลิป13คู่ครับเมื่อคืน ตี 2:30ดูกันได้เข้าไปดูตอนนี้ได้เลยนะครับใครมีโทรศัพท์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ พิมพ์คำว่าฟุตบอลคลองใหญ่ครับครั้งที่ 7เว้นวรรคทีมชื่อทีมของท่าน ถ้าไม่พิมพ์แล้วมันจะมีหลายคลิปขึ้นมาครับ โอ้โหลูกนี้ เสกสรรสุดใจบังเหนียว
สวัสดีครับ ลงทีมไหนเนี่ย
ยังไม่ได้เล่นเลยพี่
โอ้โหเสกสรรสุดใจหมายเลข 7ที่ไประดับภาค 3-4 สมัยกับทีมเทศบาลหนองปลิงครับ Prime Minister ครับ เสกสรรสุดใจ 1-0 มีประตูเกิดขึ้นนะครับ
1-0 ไปแล้วครับตอนนี้
อย่าไปเยอะแยะเอาจริงๆเลย
หมอสมบูรณ์ สิทธิพรกันศาสตร์เคาะสั้นมาโดนตัดได้ครับหมอสมบูรณ์เปิดโต้กลับ สิทธิพรทิมมาครับ
ขวาให้นเรศอ๋อลูกนี้ ฮัลโหลฮัลโหล บอลเปิดโต้กลับไปได้ไหมไพศิษฐ์นายนานนท์ ไปไม่ได้นเรศถึงมาตัดได้เข้ากลางมาให้กับ สิทธิพรกันศาสตร์ให้พิสุทธิ์เคาะ ยกมานเรศยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับลูกนี้
ส่งหน่อยส่งดีหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ต้องครับเดี๋ยวมีเพิ่มอีกเพิ่มเติมอีก
ไม่ดังฮัลโหล
เดี๋ยวช็อตอยู่ครับไม้ช็อตอยู่
ก
ำลังช็อต ฮัลโหลฮัลโหล หมอสมบูรณ์เปิดมาชัยสิทธิ์นายนานนท์ เปิดมาทันไหมลูกนี้ หวดเลยครับหมายเลข 10ของทางฝั่ง เจวัฒน์จันอิ่ม บอลปรับแบบเมื่อวานปรับแบบเมื่อวาน เสียงทุ่ม 3 โมงเช้าโอ้โหพิสุทธิ์เรื่องศรีจันทร์ เสียงกลางบ่าย 2เสียงแหลมบ่าย 3เบสมิดเดิลเคเบิล โอ้ลูกนี้ เอายังไม่ออก ออกไปครับลูกนี้สาประตู 29 จะใส่เบอร์มาให้
เอ๊ะ ไอ้หนู
สายจิ้มคืนหลังมา เสียงตาย
เฮ้ยเอาดีๆที่มึงอย่าเล่นกันที่
หัวทุ่มของ หมอสมบูรณ์ครับ
ประตู
อย่าเล่นกัน
ประตู ไอ้ บอลแสนชื่ออะไรประตูชื่ออะไรเบอร์29ชื่อจริงเนี่ย
โกศลแย้มพัฒนา
แต่นี้ไม่ได้เขียนมาให้
ไม่มี
โกศลนามสกุลอะไรนะ
แย้มพัฒนา
โกศล เบอร์ก็ไม่ใส่ให้ด้วย แย้มอะไร
เพิ่งเอามา
แย้มอะไร
แย้มพัฒนา
โกศลแย้มพัฒนา
ไหลเข้ามา
ดูดิสุดเดือดใจของคืนหลังให้เสกสรร พรศาสตร์เกี่ยวมาได้ครับตรงนี้คลาสสิกนะครับเข้าบอลด้านหลังแบบไม่ฟาวล์ นเรศศรีพรหมาออกซ้ายมาสิทธิวัฒน์กันศาสตร์บอลขอข้ามไป บอลสมบูรณ์นเรศบังไว้ เอาบอลบนหลังมา เข้ากลาง เสกสรรพักมาพลิกไป ขอคืนมาให้กองหลัง วิรวัฒน์สุดใจเปิดโอ้โห สาตูฝั่งนี้ครับ ได้ตรงนี้โกศลแย้มพจนา รับนอกเขตหรือเปล่า รับนอกเขตก็จะเป็นลูกแฮนด์บอล ฟรีคิกของทางฝั่งทีม มอสมบูรณ์ครับ เล็กดีรถโต เอาอยู่นี่ เกี่ยวมาได้ให้พิสุทธิ์บอลเสกสรรเอ้ารถเกี่ยวได้วันพุธยิงไม่ตรงกรอบก็แม่ลูกนี้ เกือบได้ลุ้นเหมือนกันนวพลมีสุข โกศลแย้มพจนาโกศลเปิดไกลมา พิสุทธิ์เลือกที่จันแต่บอลพื้นมาได้ไหม พิสุทธิ์หลังยาวมาให้นเรศศรีพรหมาเจ้าของวงดนตรีน้องเป็นมิวสิกครับงานบุญงานบวชงานแต่ง ติดต่อได้ โอ้ดูนี่ บอสมบูรณ์เปิดเกมโต้ 1-0ยังนำอยู่ครับครอบครัวสุขสันต์
ประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ6สายนะครับจะยืน เข้าไปยืนรอในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับส่วนอันดับ2นะครับ จะมีทั้งหมด6ทีมนะครับเราจะหาอีก2ทีมเข้าไปในรอบ8ทีมครับเราจะทำการจับฉลาก แบ่งออกเป็น2สายนะครับเฉพาะอันดับ2นะครับ มาเตะกันนะครับซึ่งเอา แบ่งเป็น2สายเอาที่1ในสายเข้าไปในรอบ8ทีมนะครับ เฉพาะอันดับที่2นะครับโอเค
เล่นกันให้สะใจไปเลยใช่ไหม เพิ่มขึ้นมาอีก6แมตช์ใช่ไหม โอ้โหลูกนี้
เอาให้มันโล่งไปก่อน
มอสมบูรณ์
จะได้ลง
กระโดดมาโอ้โหนี่โกศลแย้มพัฒนาผู้สาประตูวางไปได้กว้างเปิดออกมา เสกสรรสุดใจจิ้มหนีมา จ่ายเร็วออกซ้ายให้สิทธิพรกันศาสตร์สิทธิพรล็อกพลิกจ่ายออก ด้านหลังฝั่งขวา
ให้ไป ปฏิภาณรักพ่วง ไม่ใช่หมายเลข
พี่โกมินครับตอนนี้รถพี่ ขวาง ทางเข้าแล้วนะครับ ต้องขยับแล้วครับ เดี๋ยว พี่ดุยครับเดี๋ยวรับพี่โกมินไปขยับรถให้หน่อยครับพี่หนักเพราะว่าพี่โกมินนะครับเป็นคนพิการ ก็
มาถ่ายกล้องต่อบอลมา
เดี๋ยวผมเข้าถ่ายกล้องต่อพี่ครับ
เสพภาพไปเลย
มันเป็นเกียร์มือ ต้องกดมันเพราะใช้เกียร์มือใช้ดิน กดเพื่อที่จะไปแตะเบรกอันนี้ถ้าเรากดปุ๊บเกียร์ออโต้หายไปนะ จากเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ คือพูดง่ายไอ้นั่นบีบไปเลยบีบไปเลย เดี๋ยวให้เขามาหมุนกล้องแป๊บ
บอลใครมาหมุนกล้องบอล โอ้โหลูกนี้ ยัง1-0อยู่ครับหมายเลข7เสกสรรยิงประตูให้ครอบครัวสุขสันต์นำอยู่ เสกภาคเลยเสก ภาคเสก ภาคเลยภาคเลย ภาคต่อผมแปลรถ
ครับบอลเริ่มเล่นกันใหม่นะครับ
ลูกฟุตบอลครับลูกฟุตบอลขอลูกฟุตบอลด้วยครับ ลูกบอลด้านหลังนะครับด้านหลังที่นั่งอยู่นะครับ
จอดนะ
ชัดเจนชัดเจนครับขอบอลหน่อยครับ
เราจะเอารถไปจอดไหน
จอดพี่ดุยบอกเขาหน่อยไปจอดที่ไหน
จอดทางโน้นก็ได้ที่กว้างเพราะเรามา
นี่แหละส่งไปไวนี่แหละ
ก็เริ่มเล่นกันใหม่นะครับ คุณวรสันครับถือทุ่มที่หมายเลข11ครับปฏิภาณ บอลเซตไปเซตมาหมายเลข19นะครับข้ามมาที่หมายเลข7หมายเลข7ครับจารุวัฒน์
ว่าไงจารุวัฒน์ว่าไงครับ
มองไม่เห็นครับโอ้โห ทีมครอบครัวสุขสันต์บังนะครับ ตัวแม่ที่หมายเลข15พัด ตั้งเล่นนะครับ ครับการเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนเข้าได้ตลอดเวลานะครับ บอลกลางนะครับบอลกลางเสกสรรครับดูบอลด้วย ขวัญชัยครับขวัญชัยรับผิดชอบดู เด็กเก็บบอลด้วยนะครับ ไม่ได้นั่งกินข้าวอย่างเดียวครับ จบการแข่งขันคือเวลาแรกนะครับ
ขอบคุณสุขสันต์ครับนำบ้านมอสบูรณ์ครับอยู่1-0นะครับ
แล้วบอลกินยัง
ถ้าจบอย่างนี้นะครับครอบครัวสุขสันต์จะไปยืนรอในรอบ8ทีมนะครับมี6คะแนนครับ แล้วก็จะทำให้ของใหญ่บีครับมีอยู่3คะแนนครับเป็นอันดับ2นะครับ
ผมอายุมากแล้วรุ่นเดียวกันนะผม32แฟน31
ครึ่งคนเลยนะแป๊บเดียวแล้วลูกโตยัง
แม่ยกของใหญ่บีครับต้องลุ้นให้ผลสกอร์ออกมาอย่างนี้นะครับให้ครอบครัวสุขสันต์ชนะนะ
ก่อนเล่นบอลอาชีพมีเงินเยอะ
แล้ววันที่5จัดเนี้ย
แต่ถ้ามอสบูรณ์ครับครึ่งหลังพลิกกลับมาชนะได้เนี่ยเขาจะเป็นอันดับที่2เลยนะ
3คนเอาจานคน
เหรอ
รายการใหญ่
ใช้3เลย
ใช้4
ได้
มันมาแล้วครับมันมาอีกแล้วครับ
เล่นบอลอาชีพแล้วเข่ามันเสีย
ขอมาอีกตัวเถอะไอ้เหี้ย
เมื่อวานนั้นตกใจ
บอลก็ของจะของไป
ไม่ออกไปอธิบาย
แต่เห็นแล้ว
เนี่ย
เขาไม่ฟัง
เห็นแล้ว
ครับเดี๋ยวเรา
แค่ยุงกัดก็เอาไอ้เนี่ยไม่ได้นะ
เกตเดี๋ยวเชิญเสี่ยสมพงษ์ กล่าววิธีเปิดหน่อยโยนยื่นสองขาให้ด้วย
โอ้ไอ้เหี้ยไปนั่งฟังนู้นซะแล้วไอ้สัตว์
พี่น้องกันจับไปคนละตัว
กูว่าต้องจ้างเครื่องอะเครื่องไฟอะเอามาเผื่อ
มองไม่เห็น ไอ้ตาดิ
ไฟอะ
เอา อะไรเพิ่มให้เสกตัว เดี๋ยวเชิญเสี่ยสมพงษ์ครับ
ถึงแรกครับครอบครัวสุขสันต์นำอยู่1-0ครับหมอสมบูรณ์
สำหรับทีมที่เข้ารอบเป็นอันดับ2นะครับ ก็ เตรียม ตัวให้พร้อมแล้วก็เตรียม เครื่องแต่งกายนะครับถุงเท้ายาว ก่อนลงสนามนะครับถุงเท้ายาวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาพักเอาที่หลังได้นะครับ สถานการณ์กลุ่มนี้นะครับ ครอบครัวสุขสันต์นี่ อันดับหนึ่งครับ6แต้มพอสมบูรณ์6รอบนะครับของใหญ่ บีนะครับ มาเลือกเข้ารอบเป็นอันดับ2เกมครึ่งหลังครับเริ่ม อยู่กับตู้
มาชมครึ่งหลังครับ
ครับ
ครอบครัวสุขสันต์ในเสื้อลายชมพูดำเหลืองสวยครับชุดกีฬา พร้อมถุงเท้าครับวันนี้มาครบเซตครับ
เป็นทีมที่แต่งกายครับเรียบร้อย น่าจะเล่นระดับเงินแสนไปแล้วนะครับทีมนี้
ไปแล้วกระชากไปแล้วไปแล้วทำไงยิงติดกองหลังครับ
ยิง ไปไหนไม่รู้นะครับ
แจ้งรถพยาบาลกันครับตายหนึ่งครับข้างหลัง รบกวน ทุกคนนะครับถ้าอยู่ใกล้ลูกบอลรบกวนเก็บบอลด้วยนะครับขอบคุณครับ มาดูครับคอร์เนอร์ของคนสุขสันต์เปิดเข้ามาให้เพื่อนโอ้โห หลอกทั้งสนามตรงนี้
บอลชัยครับคุณบอลชัย เช็คลูกบอลนะครับลูกบอลหายไปลูกนึงนะครับตอนนี้
ช่วยได้ใช่ไหมเนี่ย ช่วยแฮงค์พี่เอาระยัดมาป่ะ
เด็กเก็บบอลไปไหนหมดนะเด็กเก็บบอล
เก็บบอลไว้เตรียมตัว เตะคู่พิเศษแล้วนะครับ น้องเป็นไฟนะครับที่ใส่รองเท้ารอแล้ว
โยนมาให้เพื่อนพักอก เล่นต่อไม่ได้ครับได้บอลบุญบอลบุญกระจายมาไปแล้วไปแล้วทำไงโอ้โหไม่ทันครับติดประตูโบสถ์ <laughs> บอกแล้ว
ฟังไว้
ลูกบอลด้วยนะครับลูกบอลด้วยนะครับ
ครับทีมไหนที่อยู่ใกล้ลูกบอลนะครับขอความร่วมมือนะครับ โยน ลูกบอล ด้วยนะครับ
ครับผมอาจารย์เป่าเลยครับเดี๋ยวผมให้เด็กเก็บเองครับ ปล่อยมันเนี่ยซื้อให้มันตั้ง3 ลูกไม่เอาอะ ปล่อยมันเนี่ยลูกกูอะเดี๋ยวมันก็เล่นลูกไอ้เจ๋งเนี่ย ครับหมอสมบูรณ์ได้ทุ่มครับ
ขอความร่วมมือนะครับเกี่ยวกับลูกบอลนะครับ นิดนึงขอความร่วมมือหน่อยนะครับ
มองส่งให้เพื่อน ออกหลังครับ หมอสมบูรณ์ได้บอล2-1ทำไงไม่พ้นครับเบอร์9เคลียร์ไว้เพื่อติด25วัดบุญติดเบอร์9ส่วน ยิง โอ้โหออกครับ
เฮ้ย YouTube ลงให้แล้วนะครับเมื่อคืนนี้ ดูได้ตามชื่อเลย
โยนมาให้เพื่อน พักเอา วันนี้ไม่ได้ทำอะไรครับบอกแล้วมาพักอย่างเดียวตัวนี้ ยิงโอ้โหเซฟหลับหูหลับตาเซฟโดนบอลได้ไงก็ไม่รู้
บอลมาค่าครับ เอ๊ ลูกน้องเก็บบอลได้ด้วยนะครับ ลูกบอลนะครับที่ไปฝั่งทีมไหนนะครับ รบกวนด้วยนะครับ เดี๋ยวยึด
คืนนี้นานไปประชุมวางแผน
เดี๋ยวยึดบอลหมดเลยนะ
corner ครับสุวรรณ โยนไปให้เพื่อนมง ยังไม่ออกได้บอลมาเบอร์9ติดหมอสมบูรณ์หมอสมบูรณ์กระชากไปควบจีปัจจนีเจ้าไปแล้วไปแล้วไปยังไม่ไปอีก และทางเบอร์7หมอสมบูรณ์โอ้โหกูสาเชียร์มึงเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ควบอีกอะ
มึงเชียร์แบบนี้เสื้อสีน้ำเงินข้างๆนี่หนาว
ได้ทางเบอร์20ทุ่มมาให้เพื่อนเบอร์7เอาบอลลงดูทักษะครับ ล้วนๆครับทักษะ โอ้โหนี่มันได้ใจจริงๆว่ามึงอะ อะไรแล้วอะไรอีก
จบคู่นี้นะครับจะเป็นกำแพงเพชรเทอร์โบ กับของน้ำไหลนะครับ เสมอไม่มีครับ
เดี๋ยวดูครับ
แบ่งกลุ่ม
เดี๋ยวดูบอลเดินสายครับคู่ต่อไปหมอมะค่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าของน้ำไหลนี่มาหรือยังนะครับ
ขอน้ำไหลครับตัวดีครับขอน้ำไหลครับ
เพราะว่ากำแพงเพชรเทอร์โบ
โอ้โหเมื่อคืน
มาแล้วนะครับ
เจ้าภาพเลี้ยงจนหลับอ่ะ
กำแพงเพชรเทอร์โบมาแล้วครับยกมือหน่อยครับ กำแพงเพชรเทอร์โบ
อ๋อเจ้าภาพอยู่นี่ ไปจ่ายด้วยนะเขาบอกว่าเช้าอ่ะเขาเจอกูอ่ะ <laughs> กูบอก
ก๊อฟบอกเพื่อนเก็บบอลตรงป้ายวัดหน่อย
ที่หมายบอลก็เล่นแป๊บเดียวให้กูกินทั้งเยอะเลยไอ้ที่หมาย ไปแล้วบอลขึ้นยิง โอ้โหยิงสวยมากครับแต่เบอร์19สวยกว่าตัดออกไป ลูกบอลนะครับลูกบอล ขอบคุณครับร้านค้าช่วยกันสนับสนุนครับลอยกระทงวัดของใหญ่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 โค่อยมันดีเลย
บอลตกน้ำไปอีกหนึ่งลูก ครับ บอลอยู่ข้างหลังขอลูกหน่อย เด็กกับบอลเด็กกับบอลไม่หาหมด น้องบอล ไกลดูลูกบอลหน่อย
เดี๋ยวดูครับบอลมันครับโค้งน้ำไหลครับ อู่กำแพงเพชร เทอร์โบครับ แต่ไม่มันเท่าข้างบนนะครับวงเล็กสด
เด็กๆครับ เด็กๆครับ
อ้าวลูกบอลด้วยครับลูกบอล
เด็ก
ๆเอาเด็กไปไหนหมดเลย
เด็ก
บอลสมบูรณ์ทุ่มไม้เพื่อนเบอร์3บังบอลลงไปได้ ไปแล้วไม่ไปครับติดเบอร์19ผ่านยากครับ ส่งมาให้เพื่อนเบอร์25บอลลงด้วยเข่าติดเบอร์9เบอร์9ส่งมาให้เบอร์7เบอร์7ทำไงยิง ไม่ยิงโอ้โหประตูออกมาตัดกันครับ วางมาให้เพื่อนติดเบอร์20สุวัสดิ์ได้ทางเบอร์20ส่งมาให้เพื่อนหมอสมบูรณ์เข้ามา3
ถูกมาให้เพื่อนเล่นเล่นดีครับมีวินัย แล้วก็ไม่ตุกติกครับนี่นะครับ
ของใหญ่บีของใหญ่บี
อ้าวได้ทางเบอร์ 10 ไอ้ตัวน้อยไอ้ตัวน้อยทำไงยิงโอ้โหติดเบอร์ 9โอ้โหติด
ของใหญ่บี ของใหญ่บี
นี่ครับความขยัน
ของใหญ่บีครับของใหญ่บี
นี่เบอร์5นี่ขยันครับ
ซีซี ซี
อ้าวโอ้
ซีซี
ไอ้ห่า
เรียกว่านี่หน่อย
ดีนะไม่ต้องโกง
ซอซอ
มึงนึกว่าดวงอาทิตย์นี่นะมึงไม่รับอ่ะ
ของใหญ่บีครับทีมของใหญ่บี
ได้ corner ครับสุวรรณ ยัดเข้ามา ไปแล้วเบอร์10ควบไปแล้วควบไปควบควบโอ้ลงไป เบอร์25อ้าวเบอร์19ยิงซะเลย ลูกบอลข้างหลังครับลูกบอลข้างหลัง โอ้ลูกไอ้เจ๊ก ลูกไอ้เจ๊กวิ่งไปเอาบอลมึงเอามันละเอาไปบ้านมึงเลยเด้อ
เหลือกี่นาทีนะครับ
ครับผมครับเดี๋ยวลูกไอ้เจ๊กลงมาเอา ได้เบอร์บอลบอลยิงโอ้โหตีประตูโคตรมั่นเลยครับตรงเนี้ย ไอ้เจ๊กลูกมึงไปว่ายน้ำมึงยาวเลย ไปแล้วเบอร์7ควบไปเพื่อนประตูออกมาตัด ทีมของใหญ่บีไปวอร์มเครื่องช่วยเก็บบอลกันไปเนาะ ไปผัดกันช่วยไปเนาะ ใช่ครับทีมบีของใหญ่ครับรายงานตัวแล้วนะครับใครไม่มาอีก5 นาทีจะให้นั่งดูยาวยันคืนกลางคืนเลยครับไม่ให้ลง ไปแล้วเบอร์39เบอร์17ทุ่มมาให้เบอร์7พักบอลโดนเตะฟาวล์เป็นฟรีคิกครับสุวรรณ ไม่มีอะไรที่เป็นฟองให้ผมบ้างไงเจ็บคอมากเลย โอ้โหให้กินแฟบอีกไอ้บอลเอาแม่งไปไกลกูไป <laughs> เบอร์7ได้ฟรีคิกครับมาดูบอลครับ กรรมการให้สัญญาณเบอร์39วิ่งสับขาลอกไปเบอร์7ให้เพื่อนยิง เบอร์17เบอร์15ยิงมาแล้วปลาข้าว เด็กๆน้องน้องน้องเนี่ยไปช่วยกันอยู่ข้างหลังประตูหน่อยไป ช่วยกันเก็บบอลกันไปช่วยกันหน่อยเร็ว เราต้องทำให้มันดูเราตอนเราเหนื่อยนั่นแหละ <laughs> เชื่อกูว่ากว่ามันจะขยับอ่ะ ไม่งั้นมันก็ไม่ขยับเราก็เอาไฟล้นตูดไอ้พวกเนี้ย ไปแล้ว บอกแล้วก่อนให้มันจะเล่นอ่ะต้องให้มันหัดเก็บก่อน
เดินไปดูมาเดินไป
สวนได้ทางเบอร์7ส่งให้เพื่อนติดมาตะบน ยังเกียงกันอยู่มึงเอาไปดิกูเอามาดิไม่มีใครเอาครับสุวรรณแย่งไปแล้ว
สุรินทร์ลองได้ลองเลย
ตูอยู่นู้น
ไหนอะไหนไม่มีเลยอะ ไปเลยเอาให้ได้ลูก
ใครชื่อตั้มครับ
ขาดไปเลย เอาได้
มา เก็บบอลด้วยนะครับเดี๋ยวมาเคลียร์ที่กองอำนวยการ หลังเลิก
มึงเล่นอะไรกันสอง
คอยดับไฟกับพวกพี่ด้วย เพราะว่าคือไอ้เตะเผาข้าวเข้าไปเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรทำเผาข้าว คนเหมือน นั่งเฉยๆก็ดีบอกเตะบอลไม่มันเผาข้าวเล่นดีกว่าเหี้ย ทำไปได้ดูบอลครับบอลสมบูรณ์ผู้สาตู้ย้อนมา
ประตูไม่ต้องกลัวประตูไม่ต้องตื่นเต้นประตูเราเหนียว
ติดผู้สาตู้อีกข้างนึงบอลสมบูรณ์ดักบอลไปเบอร์5เบอร์5มีกี่ตัวเนี่ยเสื้อเอาให้คุณตัวเด้อ ยิงเรียบร้อย เรียบร้อย ไม่เข้าครับ
เด็กนะครับ
ทดเวลา1 นาทีครับครึ่งหลังแล้วคู่ต่อไปเตรียมเลยครับ
พอแล้วไม่ต้องยิง
กรรมการบอกฟิตมากไม่ต้องพักเดี๋ยวเป่ายาวเลย เป่ากัน3 ทุ่มนะอาจารย์วันนี้ <laughs> เอาฟาวครับ
ไม่ได้ไม่ได้ยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วพอแล้ว ไม่ต้องยิงแล้ว
สุวรรณ เบอร์ 99มองหาเพื่อนส่งมาให้เบอร์ 7
เดินได้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเดินไป
โยนไป
นะจะหนีบอล
ออกไปครับ
ไปดูไปข้างหน้าเลยเดินไป
เบอร์สมบูรณ์พุ่งไปเพื่อนติดเบอร์ 15อ้าวโหจะจักรยานอากาศ ถ้าพักผ่อนไม่พอยากนะน้องลูกเนี้ย เพื่อนพี่เข่าแตกทุกครั้งอ่ะ จะมีอยู่อ่ะ
ลอง ลอง
โอ้โห
โอ้มาทุ่มเดินไปเลย
โอเคครับเสียงตบมือหน่อยครับ
ครอบครัวสุขสันต์ 1-0ครับ
สรุปสาย E นะครับครอบครัวสุขสันต์ครับจะมี6แต้มนะครับเป็นอันดับ1นะครับคลองใหญ่ B ครับ เป็นอันดับ2นะครับ
พี่มาใส่นี่
มีอยู่3คะแนนนะครับบอลสมบูรณ์กลับบ้านครับ
ขวดปลาใส่นี่เลย ขอบคุณมากพี่
คู่ต่อไปครับ
ลุยขวดพี่